ช่วงปรับก่อนป่วยวันนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเสริมนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็หลายๆคนรับประทานอาหารเสริมเป็นประจำนะคะ วันนี้จะมาคุยกันนะคะว่าอาหารเสริมรับประทานอย่างไรถึงจะปลอดภัย และก่อนที่เราจะรับประทานควรจะต้องรู้อะไรบ้าง มาพูดคุยนะคะกับนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธค่ะ แพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ต้องบอกเลยว่าอาหารเสริมเนี่ยกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับหลายๆคนแล้วนะตอนนี้
หลายคนแบบรู้จักหลายคนได้ยิน มีรอบตัวเลยครับคุณปริ้น
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยครับก็จะเรียกอาหารเสริมว่าวิตามิน ซึ่งบางทีผมอาจจะพูดสลับไปสลับมาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิตามินมันคุ้นหูคนไทยมาก ในเรื่องของความจำเป็นหรือเปล่าเนี่ยนะครับ มันก็เป็นคำถามที่ถามกันมานานแสนนานแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าถ้ามันมีข้อบ่งใช้มันก็จำเป็นครับ
แล้วเรารับประทานอาหารเสริมแบบผิดวิธีมันจะมีผลเสียยังไงบ้างคะ
โอ้ก็พังเหมือนกัน เราต้องรู้นะว่าอาหารเสริมเนี่ยครับมันก็คล้ายกับยา
อ๋อ ค่ะ
นะฮะมันไม่ได้ปลอดภัยทั้งร้อย
อืม
ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้น่ากลัวไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้ากินเยอะไปกินผิดเวลาหรือไม่รู้ตัวก่อนกินเนี่ยครับมันก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียได้เยอะครับ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเสริมเราจะต้องรู้ตัวเองก่อนเนาะว่า
แน่นอน
เราจำเป็นกับอะไรใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีกบ้างที่เราควรจะต้องรู้ก่อนรับประทานนะคะ
ครับผม อย่างเช่นว่าเราจะต้องรู้ว่ายาที่เรากินประจำนะอะไรมันจะไปตีกับวิตามินอาหารเสริมที่เรากินไหม
ก็ต้องเลือกให้ตรงกับตัวเองแล้วก็ต้องรู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัวอะไร
ถูกต้อง
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าการกินวิตามินต้องระวังว่าไม่ให้มันตีกันอ่าอันนี้น่าสนใจมากช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบไหนที่ควรกินคู่กันหรือแบบไหนที่ไม่ควรกินคู่กัน
ครับผม ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ
อืม
อันน้ำมันปลาละกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่หลายคนทานน้ำมันปลาไม่ควรกินคู่กับยาที่น่าห่วงก็คือพวกยากลุ่มละลายลิ่มเลือดหรือป้องกันการจับตัวของลิ่มเลือด
อ่า ใช่ อืม ค่ะ
นะฮะเพราะไม่งั้นมันจะทำให้เลือดไหลง่ายขึ้น
อ๋อทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่นะสำหรับตัวยาตัวนั้น
อ่าหรือในแง่ใช่ และอันตรายด้วยใช่ครับหรือในแง่วิตามินด้วยกันอย่างเงี้ยน้ำมันปลาไม่ควรกินคู่กับพวกแปะก๊วย
อืมอืมอืมค่ะ อืม
นะฮะหรือวิตามินอีเพราะพวกนี้มันทำให้เลือดไหลง่ายอยู่แล้วก็จะยิ่งทำให้แบบมีเลือดออกง่ายหรือช้ำง่ายได้เหมือนกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะมีอะไรอีกไหมคะที่โอ้โฮคนมักจะรับประทานคู่กันบ่อยๆแล้วคือไม่ทราบว่ามันเป็นอันตราย
ในบางคนเนี่ยถ้าทานพวกแคลเซียมเนี่ยครับแล้วทานธาตุเหล็กด้วยแคลเซียมเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงอย่างหนึ่งก็คือทำให้ท้องผูกได้
อืมๆ อื ม อาค่ะ
หรือถ่ายลำบากนะคุณปริ้นแต่ทีนี้พอกินธาตุเหล็กด้วยธาตุเหล็กเนี่ยก็ทำให้ถ่ายลำบากถ่ายดำด้วย
ใช่ อืม
สองอย่างนี้อาจจะทำให้ผู้ใหญ่หลายคนที่กินเนี่ยครับมีอาการก็คือท้องผูก
อืม
ถ่ายมีปัญหานะครับหรือบางทีต้องเบ่งมาก
ค่ะ อืม
ซึ่งก็เดี๋ยวเป็นริดสีดวงอะไรตามมาอีกครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเสริมอะไรก็ตามควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนเนาะ
คือรู้ทั้งเขารู้ทั้งเราอะดีที่สุดเลย
เออๆ ใช่แล้วอย่างงี้ถ้าเราจะไปหาข้อมูลอะคุณหมอสมมุติว่า
ครับ
เราไม่ได้ไปโรงพยาบาลบ่อยๆหรือว่าได้ไปคุยกับคุณหมอบ่อยๆแบบนี้เราควรจะต้องไปปรึกษาใครดี
อุ้ยเดี๋ยวนี้แหล่งข้อมูลมีเพียบเลยครับ
หรือง่ายๆหาในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยเหรอคะ
หาในอินเทอร์เน็ตอาจจะถ้าเป็นในแง่ของเราทำสื่อเนี่ยเราก็ต้องดูแหล่งข่าวใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในแง่ของคนใช้เนี่ยครับผู้บริโภคเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าเฮ้ย
ค่ะ อืมๆ อืม
มันน่าเชื่อถือไหม อย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเป็นแหล่งจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถืออย่างเช่นของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
อืม
นะครับหรือในบ้านเราก็มีคณะเภสัชศาสตร์หลาย
อืม
ๆ ที่ที่เขาพูดถึงวิตามิน
ค่ะ
หรือบางทีให้ถามได้ด้วยซ้ำก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาตอบ หรือถ้าเอาง่ายและใกล้ตัวกว่านั้น โอ้ยไม่มีเวลากดมือถือดูแล้ว ถ้าเราจะซื้อวิตามินเราดูข้างฉลากเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
อ่าข้างฉลากเนี่ยมันก็จะบอกสิ่งที่ต้องรู้ไว้หลายอย่าง อย่างเช่น
อืม
ถ้าเป็นวิตามินรวมประเภทมัลติวิตามิน
ค่ะ อืม
นะครับพวกนี้ก็อาจจะมีวิตามิน บี มี บี หนึ่ง หกสิบสอง
อืม
วิตามิน เอหรืออะไรพวกนี้ที่ใส่เข้ามา
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เราดูเราไม่ได้ดูแค่ว่ามันมีวิตามินเยอะนะฮะเราไม่เอาจำนวน
ค่ะ ค่ะ
แต่เราต้องเอาปริมาณหรือโดสของมันด้วยเช่น
อ๋อ
วิตามินรวมบางยี่ห้อมันอาจจะมีครบเลยนะ
อื
คุณปริ้นมันเหมือนกับมีตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยเฮ้ยแต่พอดูปริมาณหรือโดสของมันนะมันมีอย่างละนิดอย่างละหน่อย
มๆใช่ ค่ะ อ๋อ
อ่าคือพูดง่ายๆมีครบจริงอะแต่มันมีสิ่งละเล็กละน้อยอาจจะไม่พอก็ได้ครับ
อืม ๆ ๆ ไม่พอสำหรับร่างกายของเรา
ถูกเลย
บางคนอาจจะแบบเอาง่ายเข้าว่าเนาะ แต่ว่าบางทีต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
อ่า ใช่เม็ดเดียวจบครบจริงไหมต้องดูครับ
อืมอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย โอ้โฮ อยากจะรู้มากเรื่องของเวลาในการรับประทานเนาะ
ครับผม
บางชนิดอาหารเสริมนะ บางชนิดให้กินก่อนอาหารท้องว่าง หรือบางชนิดให้กินหลังอาหาร หรือบางชนิดกินก่อนนอน เออ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าแบบไหนควรกินยังไง
น่าสนใจครับเพราะบางชนิดกินผิดเวลาแล้วไม่ได้แค่ไม่ได้ผลนะฮะพังเลยร่างกายป่วยเลยอย่างที่ผมเคยเจอมาเลยก็คือวิตามินซี
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ยกตัวนี้มาเนี่ยด้วยเหตุผลอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าหลายท่านกินแล้วมันจะเป็นประโยชน์ฮะวิตามินซีที่ดูเหมือนเป็นวิตามิน
อืม
basic บ้านๆเลยนะครับคุณปริ้นถ้าเราไปกินก่อนนอนเนี่ยฮะแล้วมันเป็นวิตามินซีชนิดที่เป็นกรดพูดง่ายๆมันไม่ได้ป้องกันกรดหรือ
ค่ะ อืม
buffer เนี่ยมันจะทำให้ท้องอาจจะระคายเคืองได้
อืม กระเพาะอาหาร อะไรเงี้ยเนาะใช
ตรงไปตรงมาใช่มันเหมือนเรากินก่รดเข้าไปนะถึงมันจะอ่อนก็ตามหรือเป็นวิตามินก็ตาม
อืม ค่ะ
หรือว่าในวิตามินบางชนิดเนี่ยครับอย่างวิตามินกลุ่มของวิตามิน บี อย่างเนี้ย
อืม
มันละลายในน้ำได้นะฮะเรากินหลังอาหารก็ได้นะครับไม่มีปัญหาหรือถ้านึกอะไรไม่ออกจริงนะครับเรากินวิตามินหลังอาหารเนี่ยก็โอเคนะนะครับมันก็ช่วยได้ยกเว้นว่าในส่วนของอาหารเสริมบางชนิดที่มันเป็นกรดอะมิโนเป็นโปรตีน
ค่ะ อ๋อ อือๆ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ที่เขาอาจจะกลัวว่าถ้าเรากินตอนท้องว่างแล้วเดี๋ยวน้ำย่อยมันจะไปย่อยจนละเอียดเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็อาจจะต้องกินตามที่เขาบอก
อืม อืม ค่ะ ใช่นะคะ
ครับ
จริง ๆ เนี่ยข้างฉลากของอาหารเสริมเนี่ยก็จะระบุเรื่องของ อ่า ปริมาณการรับประทานนะคะทานเวลาไหนใช่รวมถึงสัดส่วนของ
อือหือก่อนหรือหลังอาหารอืมครับ
เอ่อ สารอาหาร หรือว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นน่ะ คือมันบอกเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกทานให้ถูกกับตัวเอง
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมาก ๆ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหารเสริม ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับผมขอบคุณคุณผู้ชมครับ